พ่อบ้านบอกร้อนมากวันนี้
ที่เดินทางแวะเวียนมาเยี่ยม
บาง ที่วัดโสธรวรารามวรวิหารนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะหรือยังคะ สวัสดีค่ะเซเนาะสวัสดีค่ะ ชุดพร้อมมากนะคะแม่ นี่ชุดช้างนะคะ ไปค่ะ โอโพส ไปค่ะ ไปเที่ยวกัน ถึงแปดริ้วฉะเชิงเทราแล้วค่ะ ตลาดบ้านใหม่นะคะ พ่อบ้านบอกร้อนมากวันนี้ แดดด้วยนะคะ อากาศด้วย นี่นะคะ ตลาดบ้านใหม่
และในวันนี้นะครับท่านนักท่องเที่ยวทุกๆครอบครัวนะครับที่เดินทางแวะเวียนมาเยี่ยมเยียนตลาดบ้านใหม่เมืองแปดริ้วแล้วนะครับอย่าลืมมาสักการะสิ่ง
ตลาดบ้านใหม่เมืองแปดริ้วนะคะ
ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นศาลเจ้าพ่อกวนอิม
ขอให้รวยรวยรวยเลยนะคะ ฝรั่งนะคะตลาด เอาหรือ
ห้าสิบบาทเหมือนกัน เอาไหม
อ๋อ บางปะกง นี่นะคะ แวะกินขนมกันก่อนนะคะ ที่ตลาด แน่นอีกแล้วขนม มีบ้าบิน มีขนมไทยๆทั้งนั้นเลยนะคะอ้าวไปจัดกันโลด
เนี่ยที่เขาลูกกินได้เนี่ย อืม ไม่มีอะไรก็แต่งชุดไทย
อร่อย นี่นะคะ ที่เขารำเมื่อกี้ แล้วเราก็มาต่อกันที่วัดโสธรวรารามวรวิหารนะคะ <laughs> พนะท่านพนะท่าน ไปไหว้หลวงพ่อโสธรกันค่ะ แต่ร้อนมากนะคะ สาธุ
แสงสว่างแล้ว
พ่อบ้านบอกว่ามีคาเมนไรเดอร์นะคะ เซ่เนาะ นี่ <laughs> เห็นองค์พระพิฆเนศแล้วนะคะ ที่นี่นะคะคือพ่อบ้านเนี่ยเขาเคยดูแบบว่า YouTube นะเหมือน YouTube คนญี่ปุ่นเวลามาไทยนะคะก็จะมีมาที่นี่ด้วยนะแล้วพ่อบ้านก็เลยอยากมานะคะ <laughs> มีพญานาคนะคะ องค์พระพิฆเนศนะคะ เดี๋ยวเราไปขอพรท่านกันค่ะ เด็กคนนี้ก็โตแล้วนะยังให้ตาอุ้มอีก โอนาก็โอเคมาก องค์เจ้าแม่กวนอิมนะคะองค์ใหญ่มาก
なんか
สวยไหม
สวย
สวยอะไรอ่ะ <laughs> อะไรสวย
อ่ะอ่ะอ่ะเต็มเต็ม
ทั้งหมดเลย
อ่ะ
ไปกินข้าวกันต่อค่ะ
มืดเร็วมากเลยนะคะ ตอนนี้ยังไม่หกโมงเย็นเลย
มาทำอะไรต่อนะคะ
ถึงแล้วนะคะก็ทานดินเนอร์นะคะ วันนี้อยู่ที่ร้านเอกเขนกนะคะ เป็นร้านรีวิวดีนะคะ รถเยอะมากเลยนะคะ น่าน่าจะโอเคไหม เราต้องไปลองดูก่อน
เพิ่งเคยมาครั้งแรก
ใช่
อ่าเดี๋ยวไปดูบรรยากาศร้านค่ะ
ไปดูกันเลยค่ะ
นี่นะคะเอกเขนก ไปเข้าไปในร้านกันค่ะ
เป็นร้านดังที่จังหวัดฉะเชิงเทราเนาะร้านนี้นะคะ เราดูจากรีวิวมาเนาะ
ร้านดังฉะเชิงเทรานะคะ เราดูจากรีวิวมาค่ะ ป่าของเรานะคะ ป่า
กินด้วยได้ เอาปะ แกงจืดไข่ดาว
ว่ามาครั้งนี้ก็กินอาหารไทยได้เยอะขึ้นสุโกย
ナンプラーかな。
น้ำปลา
なんか匂いする。
<laughs>
โอ้น่ากินอ่ะ
ออส่วน yeah
หอย
あ、うん。
คะน้าน้ำมันหอย กุ้งแช่น้ำปลาค่ะ
ああ、
ว้าว
うまそうだな。ゴーヤもついてる。
ขอบคุณทุกการติดตามรับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ
最後まで見てくれてありがとうございました。
ありがとね。